สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ก็พบกับห้องเรียนของเราเช่นเคยนะคะ ห่างหายกันไปนานนะคะ ด้วยความคิดถึงวันนี้ครูมีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศนะคะ จากเนื้อหาต่อเนื่องนะคะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะ นะคะสำหรับในหน่วยการเรียนนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของชีวิตและสิ่งแวดล้อม ในเนื้อหานะคะ เราจะเรียนกันทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่ 1 ก็คือในเรื่องของระบบนิเวศนะคะ ประชากรในระบบนิเวศ การถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศ และวัฏจักรของสารค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะคะ ความรู้เบื้องต้นตั้งแต่ประถม เราทราบกันอยู่แล้วว่าสิ่งแวดล้อมแบ่งเป็นลักษณะกว้างๆได้2ส่วน มีอะไรบ้างแน่นอน ส่วนที่1นะคะก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อะไรอะที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ป่าไม้ภูเขา พืช ดินน้ำนะคะ ทรัพยากรนะคะ เหล่านี้เราเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และส่วนที่2นะคะก็คือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เช่น ชุมชนเมือง สิ่งก่อสร้าง รถยนต์ บ้านอาคารนะคะ หรือแม้กระทั่งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม เหล่านี้เราจัดว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เราสร้างขึ้นนะคะ แต่ในเนื้อหาที่เราจะเริ่มนะคะก็คือในเรื่องของระบบนิเวศ ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของระบบนิเวศ เรามาทำความเข้าใจกับศาสตร์แขนงหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็คือนิเวศวิทยา เดิมเนี่ยนะคะต้นภาษานะคะนิเวศวิทยามาจาก ecology ecology มีความหมายว่าบ้านหรือที่อยู่อาศัยนะคะ และเอาคำว่า ology ซึ่ง ology เนี่ยหมายถึงการศึกษา ดังนั้นเมื่อเอาสองคำนี้มารวมกันนะคะ ecology นะคะหรือนิเวศวิทยา จึงเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่ว่าด้วยการศึกษาสิ่งมีชีวิตในแหล่งอาศัยและเรามองในภาพรวมนะคะ หรือกินความกว้างไปถึงการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมที่สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ตรงนี้ล่ะค่ะที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจนะคะ ก็คือ ขอบคุณขอลงนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมที่สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะคะ นั่นหมายถึงระบบนิเวศนะคะ เราเรียกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเราจัดเป็นระบบนะคะ ซึ่งระบบนิเวศนั้นนะคะ จึงมีความหมายดังนี้ค่ะ ความหมายของระบบนิเวศหรือกลุ่มสิ่งมีชีวิตทั้งพืชสัตว์จุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันล้วนมีความสัมพันธ์กันนะคะระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่ง ไม่มีชีวิต นะคะนักเรียนดูตรงนี้นะคะเราจะพูดกันในเรื่องของความสัมพันธ์ นี่คือความหมายของระบบนิเวศดังนั้นระบบนิเวศจึงมีความสัมพันธ์กันระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตและระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตอย่างเป็นระบบนะคะซึ่ง ระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดเราเรียกว่าไบโอเฟียไบโอเฟียคืออะไรโลกของสิ่งมีชีวิตโลกเป็นระบบนิเวศที่มีขนาดใหญ่ที่สุด นะคะไบโอเฟียโลกของสิ่งมีชีวิตข้อสอบโอเน็ตปี 2000 ปี 60 นะคะข้อสอบโอเน็ตปี 60 ออกนะคะข้อนี้นะคะไบโอเฟียข้อสอบถ้าครูจำไม่ผิดนะคะจะถามว่า ระบบนิเวศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดคือระบบนิเวศใดนะคะคำตอบก็คือไบโอเฟียนั่นเองค่ะ ไปต่อค่ะ ทีนี้นะคะเราจะจัดว่าเป็นระบบนิเวศอย่างไรเราจะต้องมีโครงสร้างของระบบนิเวศมาทำความเข้าใจกับโครงสร้างของระบบนิเวศค่ะ ระบบนิเวศหรือโครงสร้างของระบบนิเวศจะประกอบไปด้วย3ส่วนใหญ่ๆคือ นะคะต้องมีเลยกลุ่มสิ่งมีชีวิตหรือ community นะคะกลุ่มสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆที่อาศัยอยู่ภายในระบบนิเวศนั้นๆซึ่งอาจจะมี1ชนิด2ชนิด3ชนิดนะคะมากกว่า นะคะในกลุ่มสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกันอย่างเช่นในทุ่งหญ้ามีกลุ่มประชากรอะไรบ้างมีตั๊กแตนมีหนอนมีนกมีงูนะคะเราเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ community นะคะ แน่นอนเมื่อมีสิ่งมีชีวิตจะต้องมีอะไรคะมีแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ แหล่งที่อยู่นะคะ habitat นะคะบริเวณที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะคะนั่น อย่างเช่นระบบนิเวศทุ่งหญ้านะคะ น้ำทะเล ป่าดงดิบนะคะหรือแม้กระทั่งหนองประจักษ์ของเรานะคะมีสิ่งมีชีวิตไหมมีนะคะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปสำรวจกันนะคะ และเมื่อมีกลุ่มสิ่งมีชีวิตมีแหล่งที่อยู่อาศัย ต้องมีอะไรอีกคะโครงสร้างของระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมค่ะ environment นะคะเป็นองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตแต่เป็นองค์ประกอบที่มีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับระบบนิเวศเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกลไกที่ควบคุมให้ระบบนิเวศเกิดความสมดุลอะไรบ้างคะแสงอากาศดินน้ำนะคะซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงไปถึงวัฏจักรของสารที่สามารถทำให้รักษาสมดุลของระบบนิเวศนะคะไปต่อค่ะ ไปดูประเภทของระบบนิเวศนะคะเราแบ่งประเภทของระบบนิเวศโดยใช้แหล่งที่อยู่เป็นเกณฑ์ นะคะ ระบบนิเวศบนบกค่ะระบบนิเวศบนบกนะคะแน่นอนว่าระบบนิเวศเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตภายในระบบอาศัยอยู่บนพื้นดินเช่นระบบนิเวศทุ่งหญ้าระบบนิเวศขอนไม้ระบบนิเวศโรงเรียนเทศบาล2ระบบนิเวศป่าเบญจพรรณระบบนิเวศป่าบ้านน้องไข่ว่าไปนะคะ ระบบนิเวศประเภทที่2ค่ะระบบนิเวศในน้ำซึ่งระบบนิเวศในน้ำนะคะก็คือระบบนิเวศที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตภายในอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบนิเวศน้ำจืดระบบนิเวศน้ำเค็มนะคะ อันนี้เราใช้แหล่งที่อยู่เป็นเกณฑ์ในการจัดแบ่งระบบนิเวศนะคะก็คือระบบนิเวศบนบกและระบบนิเวศในน้ำนะคะ การแบ่งประเภทของระบบนิเวศโดยใช้องค์ประกอบภายในระบบนิเวศเป็นเกณฑ์นะคะเมื่อกี้เราคุยกันไปก็คือในระบบนิเวศบนบกกับระบบนิเวศ น้ำนะคะ ระบบนิเวศน้ำก็จะเป็นระบบนิเวศน้ำจืดระบบนิเวศน้ำเค็มระบบนิเวศบนบกก็ระบบนิเวศป่าระบบนิเวศป่า ระบบนิเวศป่าทุ่งหญ้านะคะเยอะแยะเลยนะคะหรือแม้กระทั่งระบบนิเวศโรงเรียนเทศบาล2จัดเป็นระบบนิเวศบนบกได้ไหมคะได้เช่นกันค่ะ ไปดูองค์ประกอบของระบบนิเวศค่ะ ตรงนี้นะคะนักเรียนจะต้อง เลคเชอร์ได้ตามเลยนะคะ องค์ประกอบทางกายภาพค่ะ physical component นะคะเป็นองค์ประกอบที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตซึ่งมีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดความสมดุลของระบบนิเวศดังที่ครูได้กล่าวไปก่อนนั้นนะคะซึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างล่ะพวกสารสสารสารอินทรีย์นะคะพวกธาตุคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนไนโตรเจนอยู่ที่ไหนอยู่ภายในอากาศอยู่ภายในโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นทั้งพืชและสัตว์นะคะซึ่ง เป็นลักษณะองค์ประกอบที่เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะเราเรียกว่าองค์ประกอบทางกายภาพนะคะรวมถึงอะไรด้วยสภาพแวดล้อมทางกายภาพด้วยแสงอุณหภูมิความชื้นความเป็นกรดเบสนะคะเนี่ยเราเรียกว่าองค์ประกอบทางกายภาพนะคะ physical component นะคะ วันนี้ไปเร็วนิดนึงนะคะ ไปต่อค่ะ องค์ประกอบที่2นะคะองค์ประกอบทางชีวภาพ biological component ค่ะอันนี้นะคะเป็นองค์ประกอบที่เป็นสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยที่อาศัยอยู่ในระบบนิเวศนั้นๆซึ่งแน่นอนว่า สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมันมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันนะคะซึ่งเราแบ่งออกได้ทั้งหมด 3 ประเภท ประเภทแรกนะคะเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญอย่างมากในระบบนิเวศคือเหมือนเขาจะเป็นจุดเริ่มต้นของการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะคะใครผู้ผลิตนั่นเองนะคะเขาก็คือผู้ผลิตผู้ผลิตคือใครแน่นอนผู้ผลิตก็คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารให้ตัวเองได้ใช้ในการดำรงชีวิตให้กับตัวเองได้นะคะสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเพื่อการดำรงชีวิตด้วยตัวเองไม่ใช่ไข่พืชจุลินทรีย์นะคะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของพลังงานในระบบนิเวศนั่นเองนะคะ ค่ะกลุ่มที่2ค่ะผู้บริโภคผู้บริโภคคือใครผู้บริโภคคือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารให้ตัวเองได้นะคะเมื่อกี้ครูลืมบอกไปนะคะว่ากลุ่มผู้บริโภคกลุ่มผู้ผลิตพวกพืชนะคะการสร้างอาหารของเขาก็คือใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะซึ่งเราเรียนกันไปแล้วแหละถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะได้เพิ่มเติมกระบวนการสังเคราะห์แสงให้นะคะ กลับมาต่อกันค่ะผู้บริโภคนะคะก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองเขาคือใครเขาก็คือสัตว์นะคะจึงต้องบริโภคสิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อดำรงชีวิตนะคะเราจัดได้ทั้งหมด4กลุ่มกลุ่มที่1ก็คือผู้บริโภคพืชนะคะ herbivore นะคะก็คือเขาจะกินเฉพาะพืชอย่างเดียวนะคะ ผู้บริโภคสัตว์ค่ะ carnivore กลุ่มนี้นะคะจะกินแค่สัตว์อย่างเดียวไม่กินพืชนะคะกลุ่มที่3ค่ะบริโภคทั้งพืชและสัตว์มนุษย์เราด้วยไหมคะมนุษย์เรารวมด้วยนะคะกลุ่มนี้ก็คือกลุ่ม omnivore นะคะมนุษย์เราด้วยนะกินทั้งพืชและสัตว์นะคะและกลุ่มที่4ค่ะผู้บริโภคซากสัตว์นะคะ scavenger เหยี่ยวด้วยไหมเหยี่ยวได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดท้ายบทกัน และกลุ่มที่3ค่ะผู้ย่อยสลายผู้ย่อยสลายคือใครจุลินทรีย์แบคทีเรียเห็ดราได้หมดเลยนะคะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะดำรงชีวิตด้วยการย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตให้แปรเปลี่ยนไปเป็นสารอินทรีย์นะคะสารอินทรีย์กลุ่มนี้ถ้าพูดง่ายๆนักเรียนค่ะคือกลุ่มไหนทำเป็นปุ๋ยปุ๋ยให้อาหารพืชได้ไหมได้นะคะ ไนโตรเจนฟอสเฟตฟอสฟอรัสนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในเนื้อหาต่อไปนะคะก็จะไปต่อในเชื่อมโยงในเรื่องของวัฏจักรของสารนะคะ กลุ่มผู้ย่อยสลายนะคะ ต่อค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหน้าสไลด์นี้ครูขอข้ามไปก่อนนะคะ นะคะ เราทราบแล้วเมื่อกี้นะคะว่า โครงสร้างองค์ประกอบของระบบนิเวศก็ประกอบไปด้วยองค์ประกอบทางกายภาพและชีวภาพแน่นอนว่า มีทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคและผู้ย่อยสลายซึ่งมันจะทำให้เกิดความสมดุลในระบบนิเวศในรูปของการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศ นะคะไปดูว่าการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนั้นคือใคร แน่นอนหัวใจสำคัญคือใครคะผู้ผลิตผู้ผลิตคือใครพืช พืชสามารถดูดกลืนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์โดยใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างอาหารแน่นอนว่าสารตั้งต้นของพืชคืออะไรจำได้ไหมเอ่ย ก๊าซอะไรคะพืชดูดก๊าซอะไรคะ <laughs> นะคะก็จะมี พืชตรึงก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะเราเรียกว่าสารตั้งต้นโดยมีปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในนะคะปัจจัยภายนอกคือใครแสงนะคะพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ปัจจัยภายในคือใครคลอโรฟิลล์นะคะที่อยู่ภายในโมเลกุลโครงสร้างของเซลล์พืชนะคะ เมื่อกระบวนการสังเคราะห์แสงสิ้นสุดลงเราจะได้สารผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งสารผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มที่1นะคะ เป็นพวกแป้งและน้ำตาลนะคะพืชจะเก็บเอาไว้ใช้ในกระบวนการเจริญเติบโตนะคะในกระบวนการระดับเซลล์ของพืชนะคะดังนั้นทำไมข้าวมีรสหวานทำไมผลไม้หวานทำไมกินข้าวแล้วมีคาร์โบไฮเดรตนะคะ และส่วนที่2ค่ะ พืชปล่อยคืนสู่บรรยากาศนะคะทำให้เกิดความสมดุลก๊าซอะไรคะค่ะออกซิเจนและบางส่วนนะคะพืชเก็บเอาไว้ใช้แล้วก็ปล่อยคืนออกมาก็คือน้ำนะคะ ลำดับต่อไปค่ะผู้บริโภคผู้บริโภคไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะก็คือจะกินพืชนะคะ ในรูปของการถ่ายทอดพลังงานเช่น เสือเอ้ยกวางกินหญ้า เสือกินกวางนะคะเป็นลักษณะของการถ่ายทอดพลังงานในรูปแบบของห่วงโซ่อาหารนะคะการบริโภคต่อเนื่องกันเป็นทอดๆทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานเราเรียกว่าโซ่อาหารสิ่งมีชีวิตในโซ่อาหารที่เกี่ยวพันกับโซ่อาหารนะคะจะมากกว่า1โซ่อาหารหรือจะมีความสัมพันธ์แบบสลับซับซ้อนมากเราเรียกว่าสายใยอาหารอย่างเช่น งูกินหนู งูกินนกนกกินแมลง อะไรอีกได้อีกอะกินสลับไปสลับมานะคะอันนี้เป็นลักษณะของสายใยอาหารผู้บริโภคลำดับที่1เป็นผู้บริโภคลำดับที่2ได้ผู้บริโภคลำดับที่2เป็นผู้บริโภคลำดับที่3ได้นะคะกินแบบสลับซับซ้อนนะคะเราเรียกว่าสายใยอาหารแต่โซ่อาหารจะกินต่อกันเป็นทอดๆนะคะ ไปต่อค่ะ มาดูโซ่อาหารนะคะ ฟู้ดไซ พืชใช้คลอโรฟิลล์เป็นตัวดูดกลืนพลังงานแสงดังที่เราได้กล่าวไปนะคะ สัตว์ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ดังนั้นเราจึงจัดให้สัตว์เป็นผู้บริโภคนะคะ เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนฝึกทำนะคะ ฝึกสร้างสายใยอาหารและห่วงโซ่อาหาร แต่ตอนนี้เรามาดูที่แผนภาพของครูก่อนนะคะ ผู้บริโภค ผู้ผลิตคือใคร ผู้ผลิตแน่นอนคือต้นไม้นะคะ ผู้บริโภคลำดับที่1ก็คือแมลงตัวเล็กๆนะคะ ผู้บริโภคลำดับที่2นะคะ ก็คือแมลงเต่าทอง เต่าทองกินแมลงตัวเล็กนะคะ ต่อไปผู้บริโภคลำดับ เราไม่เรียกลำดับที่3นะคะ แต่เราจะเรียกเขาว่าเป็นผู้บริโภคลำดับสูงสุด เพราะถือว่าเขากิน เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ เราจะไม่เรียกลำดับที่3 แต่ถ้ามีงู งูกินนก นกจะกลายเป็นผู้บริโภคลำดับที่3 แล้วใครกลายเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายคะ งูจะเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย นะคะ ไปต่อค่ะ ดังนั้นนะคะ การถ่ายทอดพลังงานในโซ่อาหารนะคะ สู่ผู้บริโภคแต่ละลำดับจะเป็นเพียงแค่ 10% ของพลังงานที่เข้ามา ส่วนอีก 90 จะไปไหน จะสูญสลายไปในรูปของพลังงานอื่นๆนะคะ อาหารที่สัตว์กินเข้าไปเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเป็นเนื้อเยื่อทั้งหมดนะคะ แต่จะเอาไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันวิ่งเดินนะคะ เผาผลาญนะคะ ส่วนหนึ่งจะถูกเผาผลาญไปเป็นพลังงานที่ใช้ในการเคลื่อนไหวและทำกิจกรรมต่างๆนะ จึงมีอาหารเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ถูกนำไปใช้ในการสร้างเนื้อเยื่อนะคะ ซึ่งมวลของเนื้อเยื่อที่ถูกสร้างเนี่ยนะคะ ส่วนมากเราเรียกว่ามวลชีวภาพนะคะ อันนี้ก็คือเป็น อ้าวไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ มาไปต่อแล้วกันนะคะ นะคะ เป็นลักษณะของมวลชีวภาพ นักเรียนคะ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ ผู้ผลิตคือใคร ผู้ผลิตคือพืชนะคะ ผู้บริโภคลำดับที่1 กวางนะคะ พลังงานที่ได้นะคะ ก็จะลดลงตามลำดับของผู้บริโภคนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะ เราเรียกว่ามวลชีวภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขยายความ ละเอียดเพิ่มเติมกันนะคะ ในหน่วยต่อไปนะคะ ไปต่อค่ะ สายใยอาหารนะคะ Food Web โซ่อาหารแต่ละโซ่มีความสัมพันธ์กับโซ่อาหารอื่นๆ ซึ่งเกิดเป็นสายใยอาหาร สายใยอาหารนะคะของกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีความสลับซับซ้อนมาก แสดงว่าผู้บริโภคมีทางเลือกในการกินอาหารได้หลายอย่าง ก็จะทำให้กลุ่มสิ่งมีชีวิตนั้นมีความมั่นคงในการดำรงชีวิตนักเรียนมาดูตรงนี้นะคะ ผู้ผลิตคือใครผู้ผลิตคือพืชแน่นอน ครูถามว่าผู้บริโภคลำดับที่1คือใครหนอนได้ไหมคะหนอนเป็นผู้บริโภคลำดับที่1ตั๊กแตนได้ไหมคะตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคลำดับที่1ค่ะแมลงนะคะแมลงเป็นผู้บริโภคลำดับที่1ไหมคะ แมงมุมคือผู้บริโภคลำดับที่2แมงมุมกินอะไรได้คะกินหนอนได้กินตั๊กแตนได้กินแมลงทองได้นะคะ นกค่ะนกกินอะไรได้ นกกินหนอนได้ไหมคะได้นกเป็นผู้บริโภคลำดับที่2ได้ไหมคะได้ค่ะ นกกินแมงมุมได้ไหมคะแต่ถ้านกกินแมงมุมนกจะกลายเป็นผู้บริโภคลำดับที่3ของห่วงโซ่อาหารนี้นะคะ นกกินแมลงเต่าทองได้ไหมคะได้นะคะแมลงเต่าทองเป็นผู้บริโภคลำดับที่2นะคะดังนั้นในสายใยอาหารหรือฟู้ดเวฟนี้นะคะนกจึงเป็นผู้บริโภคลำดับสูงสุดค่ะ วันนี้นะคะเราก็คงจะจบกันแค่เพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะคะในเรื่องของการถ่ายทอดพลังงานนะคะในรูปแบบของห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหารนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไว้ต่อกันในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ